มาพี่น้องพาเข้าครัว วันนี้สิป่นปลา พริกกับหอมเฮาเอาไปคั่ว ป่นปลาดุก มาเฮามาโขลกพริกกับหอมที่เฮาไปคั่วก่อนเนาะพี่น้อง กล้องสิสะเทือนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ป่นปลาดุกป่นปลาดุก เอาไปเอาไปคั่วหรือไปไอ้เอาไปจี่บ้านนอกเฮาเนาะ ต่างจังหวัดเฮาก็สิว่าไปจี่แต่ว่าเมนูอันนี้ถนัด เอาไปคั่วเพราะว่ามันได้ใส่เตาแก๊สเนาะ คันเอาไปจี่นี่ต้องก่อก่อถ่าน เตาถ่าน เอาก็สิเอา <coughs> หลังจากที่เราโขลกหอมแล้วกับพริกแล้ว เราก็สิเอาเนื้อปลาใส่พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆกับข้าว เนื้อปลาก็เราเอาไปเอาไปต้มสุกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดสองเมนู กับซุปบักเขือ หรือว่าป่นบักเขือนี่แหละพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเรา แซ่บๆ กินข้าวหยังก็บ่แซ่บเท่าป่นกับแจ่วดอกพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นพากินเนาะ กินหมูกินเนื้อก็กินได้อยู่หั้นบ่ได้กิน ได้ซุมื้อ กินเนื้อกินปูกินหมูก็ต้องมีแจ่วคือเก่าพี่น้อง คนอีสานเนาะ มีแจ่วมีป่นมีปลาแดก เรียบร้อยพี่น้องก็มาโขลก โขลกเราก็สิ โขลกแล้วแล้วเนาะ เราก็สิใส่น้ำปลาร้าที่เราต้ม ประมาณนี้พี่น้อง น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้ เห็นบ่พี่น้อง น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้ ก็รินเอาเลย แล้วแต่เราสิชอบน้อยชอบหลาย เพราะว่าแม่นุสิใส่บ่หลายเพราะว่ากินสองคนกับพ่อใหญ่เนาะ เอาผงนัวใส่สักหน่อย ชิมเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง หยอดน้ำปลาจักหน่อย ส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง ชิมอีกทีหนึ่ง อืม คลิปนี้ก็ไว้อย่างนี้ละจ้า มากินนำกันเด้อ ป่นปลาดุกจ้ะ